เฮ้ยไปนั่นแหละ
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้
ลูกชาวนาเกษตร Channel มาแล้วครับพี่น้อง หลังจากบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
สลาสลา
สามสี่เดือนแล้วครับ มื้อนี้มา เบิ่งสวนของ หลาน
น้องล้อมีลายบาลอย
อยู่บ้าน สถานที่ก็สิอยู่บ้าน
เดี๋ยวหมดแยบละ
หัวเขาหมู่สามตำบลคาละแมะ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้อง เอ่อหลังจากที่เคยถ่ายมาแล้วเทื่อนึง ประมาณ เกือบเกือบปีแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ นี่ อันนี้ก็สิเป็นสาป่าเลยครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศอยู่สวนนะครับ อยู่บ้านเฮานะครับ นี่บรรยากาศก็สิออกประมาณนี้แหละครับ
ไปหมอ
พอดีน้องชายกำลังย่างปลาอยู่ ย่างปลา หลังจากเอาปลาขึ้นมาในสระนี่แหละครับพี่น้อง
แสนสอง
อันนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งสวน
มองหมดแล้ว
ผสมผสานนำกันนะครับ พอดีน้องกำลังเอายาให้งัวให้ควายอยู่
ขาไว้เดียมรอ
ครับ
มองขาไว้เกี่ยวให้เนาะให้ตัวเองก่อน
นี่ฝั่งฝั่งนี้ก็สิเป็นบักต้นกล้วยนะครับพี่น้อง
มอง
แซมด้วยอัน
ให้
เอ่อ
พันหกไร่
ข่าเหลืองตะไคร้
หกพัน
มะละกอ ก็สิมีฝรั่ง กิมจู ฝั่งนี้ก็สิเป็นหญ้าเนาะครับเนาะนี่ บักพร้าวนี่ครับบักพร้าว บักพร้าว
แกงนอนไม่ได้สามพันกับเบิ้ลตัว
ปีหนึ่งนะครับพี่น้องนี่ ก็ใหญ่เติบอยู่ได้ครับพี่น้อง
ไล่เสียแล้วตัวไหน
นี่ครับ มะพร้าวหนึ่งปี น้ำหอมต้นเตี้ย อันนี้ก็จะเป็นหญ้าหยังเนาะครับเนาะ หญ้า น้องปลูกไว้ เอาไว้ให้งัวให้ควายนะครับพี่น้อง นี่ครับผสมผสานที่สวยงามอีหลีเลยครับพี่น้อง ปลูกกันเรียงแถวเรียงแถวไปเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง พบกันกับเจ้าของเลยกำลังเอายาให้งัวให้ควายอยู่ เอาอาหารให้ไก่อยู่น้ำครับ นี่ครับพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮานะครับก็สิเป็นลักษณะจังซี่แหละ บ้านเฮา นี่ครับกล้วยก็ออกเนาะหน่วยแล้วครับนี่พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง นี่ครับกล้วยนี่ครับ กล้วยออกหนอแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับครับ ฝั่งผมก็สิเป็นโหระพา อันนี้ก็จะเป็นมังคุดนะครับ ปลูกแซมกันไป สวนของนายเฉลิมไส้บุญทอง ครับพี่น้องเป็นสวนของน้องไส้ ยังบ่ทันมีเมียมีลูกดอก ครับแต่ใจรักเกษตรนะครับพี่น้อง นี่รอบๆหัวก็สิเป็น ชะอม เนี่ยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกล้วยไข่ นะครับบักเขียบ นี่ก็จะเป็นกล้วย ออกหน่วยออกหน่ออีกแล้วนะครับพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศบ้านๆบ้านเฮานะครับ สถานที่ก็สิอยู่ เอ่อสวนนี่ก็สิอยู่ ประมาณ สี่ สี่ไร่นี่นะครับพี่น้องก็แบ่งออกมาประมาณไร่กว่าๆนี่แหละเฮ็ดสวน นี่ฝั่งพุ่นก็สิเป็นงัวควาย นี่ครับ อันนี้ก็สิเฮ็ดบ้านหลังน้อย ให้เช่าอยู่ อยู่ไร่อยู่นานี่ครับพี่น้อง อยู่สวน นี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปพบกันกับ น้องเลยครับ อู้ต้นกล้วยคืองามแฮง อู้ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งต้นใหญ่แฮง เบิ่ง งามแฮงครับพี่น้อง นี่เบิ่งต้นนี้เบิ่งอู้ นี่ครับออกเครือออกหน่วยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพามาเบิ่งสวน บรรยากาศบ้านนาเฮา นี่ครับเถียงนาเอาไว้เช่ายามเมื่อย ครับพี่น้อง นี่ครับ พามาเบิ่ง อันงัวทางนี้ ควายทางนี้ โอ้ นี่ครับอันนี้ครับน้องชายนี่ครับ
ครับสวัสดีครับผม
กำลังเอา สวัสดีครับเอาเอาหยังเอาเนี่ยให้ไก่น่ะนะ
แมนครับ
โอ้ อันนี้ก็จะเป็นควายเลยครับพี่น้อง ควายกับประมาณเจ็ดแปดตัวพุ่นแล้วครับนี่เบิ่งเบิ่ง นี่ครับ อยู่บ้านเฮานี่ครับเบิ่งบรรยากาศ นี่ครับ เอาอาหารให้ไก่อยู่ นี่ครับ เฮาบ่ต้องไปใส่โควิดมาเฮาก็อยู่สวนเฮาก็มีความสุขแล้วครับ มีแนวอยู่แนวกินหมดทุกอย่างเลย นี่ครับพี่น้อง มีทั้งเป็ดมีทั้งไก่หมดทุกอย่าง เดี๋ยวจะพามาเบิ่ง ไก่ทางนี้นะครับ นี่ครับพี่น้องไก่ อันนี้ก็เป็นหม้องเลี้ยงไก่เนาะครับเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นงัว งัวน้อย งัวน้อยตัวนึงงัวใหญ่ตัวนึงนะครับแม่ลูก นี่ครับโอ้ สุดบรรยากาศเด้อครับพี่น้องโอ้สุดยอดเด้อครับ เมื่อเมื่อเมื่อใดเสียเมียนะครับ
วันเสาร์มื้ออื่นผมมีแผลเอาไหมครับ
<laughs> ใช่เอา ผมมีแพ้วนะ
แมน
เออ
ตอนอยู่กับอยู่กับข่อยลำบากโพดแล้ววะ
อืม
บ่ได้เฮ็ดหยัง
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ กำลังเอาเหยื่อให้ไก่อยู่บ้านเฮานี่แหละครับ นี่ครับพามาเบิ่งบรรยากาศงามๆบ้านเฮา นี่ครับเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่อยู่บ้าน ไก่ไข่ก็มีแม่นบ่ครับ ไก่ไข่ก็มีเด้อครับพี่น้องฟังพุ่น ไก่ไข่
ว่าสิมาเก็บอยู่
อืม เดี๋ยวพาไปเบิ่งไก่ไข่กันเลยครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศบ้านเฮา บุกเหล่าไก่เลยเฮา
เก็บไข่เก็บไข่
เสียงในบีโฟกัสบ่ โอ้นี่เก็บไข่แล้วครับพี่น้อง อยู่ในตะเวนเลยวะตัว
อยู่กับแสงไง อยู่กับแสง
นี่ครับ
แปดโต้กับแปดหน่วยครับแต่ละมือได้ชั่วมือ
แปดโต้กับแปดหน่วยนะครับพี่น้อง นี่ไข่ไก่
บ่ต้องเลี้ยงหลาย
อีพีพืชเนี่ยเราของเรา
บ่ต้องเลี้ยงไว้หลายเลี้ยงไว้น้อยๆพอ ใส่กินพอเพียง
แบบพอเพียงนะครับพี่น้อง
พออยู่ได้
โอ้นี่ นี่ครับหลังจากเก็บไข่มาแล้วนี่ครับพี่น้องนี่ เห็นไหมครับนี่แปดไข่แปดโต้กับแปดหน่วย
แปดโต้แปดไข่
นะครับพี่น้อง กินสองหน่วย กะอิ่มแล้วแรงหนึ่ง นี่นะครับพี่น้อง นะลองไงบุญเด้ บ่ นี่ครับสิพาไปเบิ่ง บรรยากาศบ้านเฮานี่ครับ อันนี้เป็นสวนของน้องชายหลานหลาน ครับ นี่ครับ ของผมเดี๋ยวสวนผมเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งทีหลังอีกเทื่อนึง ของผมยังบ่ทันสมบูรณ์ปานใดครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็สิเป็นปลูกหญ้าปลูก นี่ครับ ตะคงตะไคร้ก็มีหมดแล้วครับนี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศโอ้โหบักพร้าวกำลังงามเลย นี่ครับ ตะไคร้ บักพร้าวบักพร้าวหนึ่งปีนะครับบ่ฮอดหนึ่งปีซ้ำ บรรยากาศบ้านเฮามันก็ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องยามแลง ประมาณห้าโมงกว่าๆนี่แหละครับ นี่ พาไปเบิ่งลูกปลาแล้วมันก็มีปลาใหญ่อยู่ในนี่อยู่กันแหละครับนี่ เรายังบ่ทันให้เหยื่ออยู่ จะ เดี๋ยวเอามากะ ได้พอย่างอยู่หนึ่งสามสี่โต อันนี้ก็เป็นปลาหน่อยนะครับพี่น้อง นี่ครับกำลังเอาลงใหม่เอาลงใหม่จากโต๊ะครับนี่ แปดพันโตครับลงแปดพันโตเลยครับ ปลานิ่นปลาตะเพียน ปลาดุกนะครับพี่น้อง โอ้อันเก่าก็ยังทั้งอันเก่าก็กินยังมาท่านหมดเลยครับพี่น้องนี่อยู่ในสระ ไปวานออกมาองหนึ่งได้สามสี่โตอยู่ อันนี้ลงมาอีก นี่ครับเห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ครับ โอ้กำลังแลนเซลเลย อันนี้ก็จะเป็นหญ้าหวานเนาะทางนี้เนาะ หญ้าหวานปลูกไว้ให้งัว ครับ นี่ครับ โอ้ท่านพ่อเรานั่งเบิ่งฟังวิทยุโอ้ไปยังไงม่วนบ่ครับอยู่ให้อยู่หน้า
ม่วนแหละเนาะมันบ่มีเสียงหยังมีแต่เสียงเพลงเนาะ
ม่วนมันบ่ โอ้ยบ่ว่าแล้วคุณเฮ็ดหยังเราไม่เฮ็ดหยังครับนี่
นี่ตอกผ้าเขียวนี่
อ๋อ
เดี๋ยวปลามันออก
ต้อง อ๋อต้องตอกไว้เนาะเพื่อน้ำมาปลามันก็สิดันออกเนาะ
ขึงขึงไว้ขึงไว้ก่อน แม่น
โอ้ครับ
คือว่าแล้ว
นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศนี่ครับพอเรากำลัง เฮ็ดไม้ตอกอัน เนี่ยไอ้แย่งเขียวไว้เพื่อบ่ให้ปลามันออกเวลาน้ำมันมาหลายๆนะครับพี่น้อง พอเราอยู่แต่ให้ตะหน้านะครับนี่ครับ พิเศษนี่ครับ ทานินครับทานิน นี่ครับ อยู่ให้อยู่หน้าเฮากะประมาณนี้แหละครับ แบบ สุดยอดนะครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็สิเป็นบักเขือเนาะครับพี่น้อง นี่บักเขือ เขาเก็บไปแล้วนี่บักเขือกำลังออกหน่วย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับอันนี้ก็สิเป็นผู้ด้วยครับพี่น้อง ผู้เราปลูกไว้สามสี่ต้นนะครับ นี่ครับ ไว้ นี่ครับบรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าเดี๋ยวให้เบิ้งตรงหน้านำ อันนี้ก็จะเป็นบักพริกด้วยครับฟังนี่ เห็ดกันแท้ใหญ่ประมาณ สองเมตรนี่แหละ กว้างประมาณสองเมตรนี่แหละครับปลูกเห็ดสวนรอบเลยครับ นี่ครับบรรยากาศบ้านเฮา นี่ครับ บรรยากาศแบบสุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ครับตะไคร้ก็เป็นแถวเป็นแถวไปเนาะ นี่ครับพี่น้อง พอดีมื้อนี้ว่างก็เลยมายามน้อง มาเบิ่งสวนพอดีมาเบิ่ง ฝั่งนี้ก็สิคือสิเป็นเฮือนนะนะ นี่ก็สิเป็นบักทั่วนะครับพี่น้องกำลังเริ่มปลูกฝั่งนี้
อืมมันจะจีกับแล้วน่าจะจี
ฝั่งนี้ก็สิเป็นอัน
หกทุ่มเลยไม่ให้จี ไม่ให้เลยโตหาเลยโต
บักอึนี่นะนะครับพี่น้อง
โอ้ยแย่
นี่ครับ
น้ำซิ่งกันแบบให้
พอดีมายาม กำลังย่าง
ย่างหมูย่างหมู
แหนมกันอยู่เลยครับนี่พี่น้องนี่ บรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าเลยครับนี่ธรรมชาติบ้านเฮา ครับ
อุ้ย
กะสิมีปลาเนี่ยอยู่จักสองสามตัว นี่ครับปลา ก็ว่าสิย่างแบบ เอาไปกินข้าวแลงนะครับพี่น้อง นี่ครับ ระบบน้ำก็สิเป็นอันรถไถ สูบออกมาแล้วก็สิกระจายสปริงเกอร์นะครับพี่น้องนี่ หัวกระจายสปริงเกอร์ นี่ครับ มีทุกอย่าง ครับอยู่บ้านเฮา บ่ต้องซื้อกับข้าวเฮาก็อยู่ได้นะครับพี่น้อง เห็นสวนสมบูรณ์เนาะก็มีความสุขไปนำนะครับพี่น้อง นี่ครับ ยามแลงนะครับบรรยากาศ
กล้ามหน่อยด้วย
นี่ครับบรรยากาศบ้านเฮา
มันเสียง
ครับ
กานินกาตะกิมกา ไปจีลองซ้ำมาอันแล้ว
นี่ บักทุเรียนก็กำลังออกยอดแตกยอดออกมาอีกครับนี่พี่น้องทุเรียนบ่ฮอดหนึ่งปีนะครับนี่พี่น้อง ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนนี่แหละครับนี่ ทุเรียน งามนี่ครับ ฝรั่งก็กำลังสิออกฝรั่ง ออกหน่วยแล้วครับนี่ นี่ครับผม อันนี้ก็ไม้ที่เอาไว้เฮ็ดย่อเฮือน ครับ เอ่อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปนี้ด้วยครับเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดด้นแล้วมันบ่ค่อยมีเวลา กะสิพยายามมีเวลาเฮ็ดเรื่อยๆนะครับพี่น้อง แล้วก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ